วิดีโอสอนก๋านใจ๊ยาพ่นแบบ Turbuhaler ขั้นต๋อนตี้ 1 คลายเกลียวแล้วเอาฝาครอบกระบอกยาออก ขั้นต๋อนตี้ 2 จับกระบอกยาหื้ออยู่ในแนวตั้ง หมุนฐานกระบอกยาไปทางขวาจ๋นสุด แล้วหมุนกลับมาทางซ้ายจ๋นสุด จ๋นได้ยินเสียงคลิก ขั้นต๋อนตี้ 3 หายใจ๋ออกตางปากจ๊าๆ จ๋นสุด ระวังอย่าพ่นลมหายใจ๋เข้าไปในเครื่อง ขั้นต๋อนตี้ 4 อมปากกระบอกยาหื้อสนิท หายใจ๋เข้าตางปากอย่างเร็ว แฮง และลึก ขั้นต๋อนตี้ 5 นำกระบอกยาพ่นออกจากปาก กลั้นหายใจ๋นับ 1 ถึง 10 หรือเต้าตี้จะทำได้ แล้วหายใจ๋ออกตางจมูกอย่างจ๊าๆ ขั้นต๋อนตี้ 6 ปิดฝาครอบกระบอกยาหื้อแน่น หากแพทย์สั่งใจ๊ยามากกว่านึ่งกด หื้อพัก 1 นาที และทำต๋ามขั้นต๋อนตี้ 2 ถึง 5 ใหม่แหมรอบ กรณีเป๋นยาพ่นสเตียรอยด์ หื้อบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหลังจากสูดยาครั้งสุดท้าย เพื่อล้างคราบยาในปากและลำคอออก เป๋นก๋านป้องกั๋นก๋านติดเจื๊อฮาภายในปาก